สวัสดีครับวันนี้อยู่กับnongmchannel นะคะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้เอ็มจะมารีวิวเป็นครีมใน 7-11 นะครับวันนี้เราจะมาในหมวดหมู่เจลแต้มสิวกันดีกว่านะครับจะเป็นเจลแต้มสิวของ BK Acne กันเลยนะครับก็คือตัวนี้ค่อนข้างจะออกมาใหม่นะทุกคนแล้วก็ยังไม่เห็นใครรีวิวมากมายนะครับก็คือวันนี้เดี๋ยวเอ็มจะมารีวิวเป็นเจลแต้มสิวกันดีกว่านะครับก็คือสภาพหน้าของเอ็มในช่วงนี้นะครับก็คือจะมีแบบสิวอุดตันแล้วก็จะมีสิวอักเสบขึ้นบริเวณแบบกลางๆแบบกลางๆหน้านะครับก็คือบริเวณแบบหนวดๆต่างๆนะครับก็คือ
ในช่วงนี้นะครับเอ็มได้ใช้เป็นแบบครีมในการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ขับสิวขึ้นมานะครับก็คือแบบมันก็ทิ้งแบบสิวไว้เยอะแยะนะทุกคนแล้วก็มันค่อนข้างจะขับสิวในระหว่างที่เราถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะมีสิวขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวเอ็มจะมาพูดนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาฟังสรรพคุณนะครับของเจลแต้มสิวตัวนี้กันดีกว่านะครับก็คือเจลแต้มสิวตัวนี้นะครับจะเป็นของ BK Acne นะครับก็คือจะเป็น BK Acne Clear Gel นะครับก็คือเคลียร์เรียวเคลียร์ไวเคลียร์ทันใจไม่ทิ้งรอยนะครับก็คือเคลียร์ทุกสเต็ปนะครับบรรเทาอาการปวดนะครับเร่งหัวสิวให้ยุบไวสมานแผลหลังสิวยุบนะคะแล้วก็เคลียร์ทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันสิว
ผื่นแพ้
สเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวหัวหนองสิวหัวช้างนะครับตัวนี้เขาเคลียร์ไวนะครับจบทุกปัญหาสิวผิวอักเสบลดอาการปวดสิวใน 30 นาทีนะครับแล้วก็ยุบไว 20 เท่าทุกคนก็คือตัวนี้เขาเคลมมาว่าแบบยุบเร็วมากๆทุกคนก็คือมันจะยุบจริงหรือยุบปลอมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับก็คือตัวนี้ปราศจากสารระคายเคืองผิวด้วยนะครับก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีน้ำหอมไม่มีสีสังเคราะห์นะครับก็คือค่อนข้างจะออกธรรมชาติธรรมชาติกันเลยนะครับสารสกัดหลักๆของตัวนี้กันเลยนะครับก็คือเขาจะมีเป็นนิวโรเปปไทด์สารสกัดจากใบบัวบกสารสกัดจากดอกกล้วยไม้สารสกัดจากวาซาบิสารสกัดจากพืชทะเลต่างๆนะครับสำหรับใครที่แบบสนใจในแบบเนื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าสนใจในสรรพคุณของเขาหรือว่าสารสกัดของเขาเอ็มแนะนำให้ทุกคนลองไป search หาดูนะครับก็คือตัวนี้ค่อนข้างจะใส่สารสกัดมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับใครที่เป็นสิวทุกประเภทเลยก็คือสามารถจัดการได้เลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับเขาบอกว่าไม่แสบผิวไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่รบกวนเมคอัพนะคะแล้วก็สามารถแต่งหน้าได้ติดทนไม่เป็นขุยนะครับก็คือค่อนข้างแบบที่อ่านมาก็คือมันค่อนข้างจะตรงเลยนะครับก็คือตัวนี้สามารถทาแล้วแต่งหน้าได้เลยนะคะแล้วก็ผิวน่าจะไม่เป็นขุยแถมยังเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวของเราด้วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเจลแต้มสิวนะครับประสิทธิภาพบำรุงผิวถึง 20 เท่ากันเลยนะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมเจลแต้มสิวเนื้อเจลบางเบานะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับที่จะช่วยลดปัญหาสิวนะครับแล้วก็จะเป็นแบบลดรอยสิวด้วยเทคโนโลยี ที่ได้รับรางวัลจากนาซานะคะแล้วก็ช่วยลดปัญหาสิวออกฤทธิ์ได้อย่างตรงจุดนะครับกำจัดสิวได้อย่างดีเยี่ยมช่วยฟื้นบำรุงจากรอยสิวนะคะได้รวดเร็วพร้อมดูแลให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะครับเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติอุดมด้วยสารสกัดจากพืชนานาพันธุ์นะคะมาพร้อมช่วยควบคุมความมันส่วนเกินนะคะแล้วก็ช่วยดูแลผิวจากการระคายเคืองแล้วก็การอักเสบของสิวกันเลยนะครับอีกทั้งตัวนี้จะช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างสว่างกระจ่างใสนะครับแล้วก็ช่วยลดรอยแดงมีคุณสมบัติในการลดสิวอักเสบนะครับให้ยุบภายในรวดเร็วกันเลยนะครับก็คือตัวนี้เขาบอกว่าลดการอักเสบภายใน1ชั่วโมงนะครับแล้วก็บรรเทาอาการบวมแดงจากสิวภายใน30 นาทีทุกคนแล้วก็ตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดรอยหลังจากสิวยุบแล้วก็ตัวนี้สามารถจัดการสิวได้ทุกประเภทกันเลยนะครับแล้วก็รักษาพร้อมบำรุงใน step เดียวกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูภาพเปรียบเทียบหลังจากที่เอ็มได้ใช้ตัวนี้ผ่านไปเป็นเวลา2อาทิตย์กันดีกว่านะคะว่ามันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวเจลแต้มสิวตัวนี้นะครับก็คือจะเนื้อบางเบามากๆทุกคนก็คือเนื้อตัวนี้มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะแล้วก็มันจะให้ความชุ่มชื้นผิวดี นี่ทุกคนให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวเราอะผิวของเรานะครับก็คือมันค่อนข้างจะมีความกระจ่างใสขึ้นแล้วก็รอยแดงรอยดำต่างๆมันก็จะจางลงได้อย่างรวดเร็วกันเลยนะครับในระหว่างการถ่ายทำนะครับเอ็มขอชี้แจงนิดนึงว่า
มันค่อนข้างจะมีสิวขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเอ็มได้ไปใช้ผลิตภัณฑ์ขับสิวขึ้นมานะทุกคนก็คือมันขับเรื่อยๆอ่ะทุกคนถึงแม้เราจะหยุดใช้ไปแล้วมันก็ยังแอบขับอยู่นะครับ
ในช่วงแรกนะครับจะเห็นได้ว่าปัญหาผิวของเอ็มนะครับก็คือจะมีแบบสิวอุดตันบริเวณเนี้ยบริเวณแบบแก้มต่างๆนะครับที่มันอยู่ใต้ชั้นผิวนะครับก็คือตัวเนี้ยมันสามารถทำให้สิวสุกไวนะครับก็คือแบบถ้าเราแบบมีสิวอักเสบขึ้นใช่ไหมมันสามารถทำให้สิวอักเสบตัวเนี้ยค่อนข้างจะอักเสบน้อยลงนะครับแล้วก็จะสามารถทำให้ยุบไวยิ่งขึ้นนะครับในช่วงแรกนะครับเอลก็จะมีปัญหาสิวอุดตันในช่วงนี้นะครับก็คือค่อนข้างจะมีสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบขึ้นนะครับในช่วงแรกก็จะมีแบบเม็ดนึงประมาณนี้กันเลยนะครับในตอนกลางคืนนะครับอันนี้จะเป็นภาพในตอนกลางคืนเอ็มถ่ายทั้งหมดทั้งกลางคืนและกลางวันจะมีภาพเปรียบเทียบหรือว่าจะเป็นภาพตอนทานะครับในวันที่2นะครับจะเห็นได้ว่าสิวตัวนี้ได้ทำการยุบลงไปนะครับเพราะว่าในวันที่1ใช่ไหมเราสิวขึ้นเราก็แบบเอาเป็นแบบที่กดสิวนะครับก็คือมากดสิวออกมันก็จะเป็นหัวนะครับก็คือใช้ตัวนี้ไปแล้วมันจะทำให้สิวของเราเป็นหัวแล้วก็จะกดออกง่ายนะครับในวันที่2ต่อมานะครับจะเห็นได้ว่าสิวค่อนข้างจะยุบลงไปนะครับแบบยุบไปเลยอ่ะมันยุบแล้วมันก็แห้งลงไปด้วยนะครับส่วนวันที่3นะครับก็จะไม่มีสิวขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแบบแค่แบบรอยต่างๆนะครับส่วนวันที่4นะครับก็คือจะเริ่มมีสิวขึ้นในช่วงนี้นะเป็น2เม็ดนะครับทุกคนเอ็มก็จะกดออกเลยนะครับส่วนวันที่5นะครับก็คือสิวได้ทำการยุบแล้วก็แห้งลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนวันที่6นะครับก็คือจะไม่มีสิวแล้วนะครับส่วนวันที่7นะครับก็คือจะแอบมีสิวขึ้นบริเวณนี้นะครับต่างๆนานานะครับ ส่วนวันที่ 8 ตอนกลางคืนนะครับก็คือจะสิวได้ทำการยุบลงไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีสิวขึ้นบริเวณแบบข้างแก้มนิดนึงส่วนวันที่ 9 ตอนกลางคืนก็คือจะเริ่มยุบไปแล้วก็จะมีสิวขึ้นบริเวณนี้อีกแล้วทุกคนก็คือสิวขึ้นเรื่อยๆเลยแต่มันก็ขึ้นแล้วมันก็ยุบเลยนะส่วนวันที่ 10นะครับก็คือจะมีสิวขึ้นตรงคางแบบอักเสบแดงบวมใหญ่มากๆเลยทุกคนเราก็ทำการทาเจลแต้มสิวแล้วก็บีบออกแล้วก็ทาเจลแต้มสิวไว้นะครับส่วนวันที่ 11 มันก็จะเริ่มแห้งยิ่งขึ้นนะครับสิวบริเวณแบบตรงปากก็เริ่มแห้งเนาะส่วนวันที่ 12 สิวก็จะเริ่มแห้งตามลำดับลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะตกสะเก็ดแล้วก็หลุดออกไปเลยนะครับส่วนวันที่ 13 จะเห็นได้ว่ารอยสิวบริเวณเนี้ยหรือว่าสิวแบบบวมแดงขึ้นมามันค่อนข้างจะลดลงไปแล้วนะครับส่วนสิวที่ข้างแก้มนะครับก็คือจะค่อนข้างจางลงไปแล้วทุกคนจางลงไปแบบมากๆส่วนวันที่ 14 หรือว่า 2 อาทิตย์นะครับจะเห็นได้ว่าจะไม่มีสิวบริเวณนี้แล้วนะครับก็คือจะมีแบบรอยสิวเล็กๆที่เพิ่งขึ้นหรือว่าแบบเพิ่งยุบลงไปมันก็คือจะทิ้งรอยไว้บ้างนะครับทุกคนก็คือจะเป็นรอยที่ค่อนข้างแบบนิดหน่อยนะทุกคนก็คือทาเจลแต้มสิวตัวนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถลดรอยสิวของเราลงไปเรื่อยๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราทาไปแล้วมันจะมีแบบสิวอุดตันแถวๆเนี้ยก็คือมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะทุกคนก็คือในช่วงนี้มันไม่ค่อยมีสิวอุดตันแล้วส่วนสิวข้างแก้มต่างๆนะครับก็คือจะค่อนข้างยุบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพเปรียบเทียบนะครับก่อนใช้หลังใช้แบบ7วัน14วันนะครับเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเลยทุกคนก็ดูตามภาพกันเลยนะคะว่ารอยสิวมันก็ค่อยๆจางถึงแม้มันจะมีแบบขึ้นบ้างนะจะเป็นภาพทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะทุกคนสำหรับใครที่สงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมสิวถึงขึ้นเอ็มขอแจ้งนะครับก็คือมันตัวเนี้ยมันไม่ได้มีส่วนช่วยในการแบบขับสิวนะทุกคนก็คือส่วนที่สิวขึ้นน่ะมันเป็นจากการที่เอ็มได้ใช้ครีมตัวนึงในการแบบขับสิวขึ้นมานะทุกคนก็คือมันขับสิวสำหรับใครที่แบบในช่วงที่แบบขับสิวขึ้นใช่ไหมก็คือใช้เจลแต้มสิวตัวนี้สามารถแต้มได้เลยก็คือรักษาสิวไปด้วยนะครับก็คือตัวนี้จะเน้นในเรื่องแบบช่วยลดอาการบวมแดงต่างๆในการอักเสบอ่ะก็คือมันลดได้จริงๆภายในแบบครึ่งวันอะทุกคนทาไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอักเสบมันจะไม่ค่อยรู้สึกเจ็บนะทุกคนก็คือตัวนี้ค่อนข้างจะช่วยได้มากๆเลยส่วนภาพเปรียบเทียบนะครับก็คือสำหรับใครที่สงสัยเอ็มก็จะขึ้นภาพให้ดูแบบกระจ่างแจ้งไปเลยทุกคนก็คือมันจะมีแบบผิวคล้ำต่างๆมันก็ช่วยให้ผิวขาวขึ้นนะก็คือตัวนี้มันค่อนข้างจะให้ความชุ่มชื้นเป็นหลักๆแล้วก็จะมีสารสกัดแบบพวก GT Oil ต่างๆนะครับก็คือแบบช่วยคือตัวนี้ไม่ค่อยระคายเคืองผิวสักเท่าไหร่นะครับก็คือมันแบบไม่ระคายเคืองผิวแล้วก็จะทำให้สิวของเราไม่แบบดูอักเสบยิ่งขึ้นนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสิวก็แนะนำตัว BK Acne ตัวใหม่กันเลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรยังไงนะครับก็คือสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอได้เลยนะครับวันนี้เอ็มก็มารีวิวเป็นเจลแต้มสิวของ BK Acne นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ 189 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และ connie.com ร้านค้าชั้นนำและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าจะเป็น Line BK Acne กันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับในช่วงแบบปิดเทอมอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมาใส่ใจในการดูแลผิวในการรักษาสิวก็ให้ BK ตัวเนี้ยช่วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอ็มด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย